ดีค่ะ มื้อนี้เยี่ยมสิมาต้มสมุนไพรกิน อันนี้คือใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วก็ อันนี้ข่า นี่ข่า อันนี้กระชาย กระชายกระทุบ กระชายทุบซะก่อน อันนี้ตะไคร้ อันนี้เป็นตะไคร้หอมนะจ๊ะ ตะไคร้หอม อันนี้หัวหอม หัวหอม อันนี้ขิง ขิงแก่จ้ะ ขิงแก่ โอ้ย โควิดก็หลาย โรคก็หลาย หุ่มมาใกล้ซุมื้อแล้ว ต้มกินกันพี่น้อง มีอันข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชาย หอมแดง หอมแดง ต้มไปจัก 9 นาที 10 นาทีก่อน สวัสดีค่ะ มาเด้อ มากินต้มสมุนไพรนำกัน มีข่า มีขิง มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง ต้มใส่กันไปเลย โรคภัยสมันหลายคัก อุ้ย ป้องข้าง มันเอวอยู่ หมดตกลงเลยตัวนี้ มันจะเป็นอาย อายเนาะ อายควัน อายนี่มันนะ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ บ่ นี่ละ มันเป็นยา
อันน้ำมันแล้ว เออ
คือสมุนไพร
เดี๋ยวยังบ่
ยังเนี่ยอยู่บ่
เนี่ย
ไปหยัง กันเลย
กินได้ย่าเยี่ยมฉีดครบอาทิตย์แล้ว คือฉีดตั้งเมื่อวันอาทิตย์พุ่น
แง่ได้จากอาทิตย์แล้ว
ไอ้ย่าได้ไปฉีดวันอาทิตย์แม่มื้อนี้วันเสาร์
ครบอาทิตย์
แต่ว่าตอนย่าถามเขาหมอตอนไปฉีดวัคซีนหมอเขาว่า เลยถามว่าถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย จะกินแต่ต้มสมุนไพรกินได้ไหมได้ ไม่เป็นไร หมอผู้ฉีดยาวางสิไหม
หมอนก็ให้กินหมดแล้วแต่ว่าเขาบ่ให้กินเนาะ
ได้อาทิตย์นึงกินได้แล้วล่ะฮอดอาทิตย์แล้ว
กินได้แล้วแต่ว่าอันนี้คือสิฮ้อนแฮง
แต่ว่าเรานี่ติ
แต่ว่าเราบ่ได้ดอก
คันเรานี่
อันนี้ก็มื้อนี้วันเสาร์แม่นว่าวันเสาร์
แต่ว่าติ่นเขาก็ไม่กินเนี่ย
หืม
หึ
ว่าติ่นเขาก็ไม่กิน
เขาบอกว่า
ว่าติ่นกาแฟชาพวกน้ำร้อนต่างเขาไม่กิน
เออยายพินนำตรวจอยู่ไหม <laughs> ยายพินซื้อไอ้
มันว่ามันไป
ว่ามันสิเป็นอาทิตย์แล้วมื้อนี่
มันไปบำรุงมัน โรคอหย่างงามันบุ
บ่ไอ้ที่เขาห้ามเนี่ยคือย่านมันไปอัน ไปกระจายเลือดซื่อ
เอาก็ยังว่าหามื้อแรกนี่อัน กลับมา ส่งเน็ตวิตาลฮ้อนแล้วสาวเลย ลืม
ลืมเขา
ข้าวก็กินเลยหันฮ้อน
โอ้ยอหย่างเขาตาว
ๆกินได้ละอาทิตย์นึงละ
ได้แล้ว ฮ้อนแฮง <laughs> ฮ้อนแฮง มันได้เสือน้อยๆดิทั้งเสือดำซาเลย กินตำเนี่ยกินเป็นฝันเป็นยาเนาะ
ผู้โรงเรียนเดียวโอนเงินออกมาให้
ยุคนี้ก็ต้องต้มกินโคไอ้นี่แหละกันโรคกันภัยไว้พี่น้องเอ้ยคลิปก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยบ่ได้เก็บคลิปลงแต่โดนแล้ว
660 เขาให้อันยายสีกดออกมาให้ไอ้ชิมดิ
เอามื้อนี้คือบ่เห็นยายสีเด้อ
สีขออนุญาต
เด้
เผ็ด เผ็ดแห้งแต่ว่าบ่เผ็ดแห้งนะเพราะว่ามันใส่หลายอย่างเนาะ
บ่มีผู้มีพวกอันนี้ขออนุญาตตัว
บ่ได้เผ็ดแห้งแต่ว่าเพราะว่าใส่หลายอย่างทั้งหอมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชาย
เนี่ยพาลงยูทูบเบอร์สิ
แม่น
เพราะว่ามันบ่ออกอากาศไม่หลาย
อืมคนบ่ออกอาการหลาย ซัวหูหยังมันลงปอดแล้ว
เพราะว่ามันบ่ออกอาการหลาย เพราะว่าผู้ใดเขาก็ฮู้ว่าวิธีดักแก้มันเขากินแบบใด
กินจังได๋ซั่นน่ะ หอมบ่กินหอมอันเห็นก็กินหอมหอมสดๆนี่แหมถ้ากินใส่ เอากินเกลือกินไหมหวี
เปิดก็ใส่แว่นตาทาปากแดงคือแต่
ฮะ
เขาไป
ยูทูบเบอร์ทาปาก
<laughs> บ่ได้อาชีพลงแต่โดนแล้วเพิ่งเนี่ยเพิ่งเฮ็ดเนี่ยเพิ่งถ่ายมื้อนี้ล่ะ
นึกว่าลืมเหรอ
บ่ได้เฮ็ดตาโดนแล้ว อาทิตย์นึงกินได้อีเนาะ
ได้ละ
แต่ว่าถามหมอมันหมอก็ว่า ถ้าฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย จะกินต้มสมุนไพรได้ไหมหมอว่าได้หมอก็ว่าที่ไหน เจ้าอีกว่ายี่บี
บ่กินนี่ก่อนมันต้องเป็นน้ำแรง มันเป็นสดร้อนๆเอง
กินน้ำนี่แหละ โอ้โหพอแล้วคลิปนี้จะมีพี่น้องเอ้ยกิน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
กินทั้งยังบ่ทันได้มั่นใจเต็ม
ทั้งกินกับว่าอันเต็มร้อยเพราะว่าฉีดวัคซีนมาไปฉีดวันอาทิตย์ เพิ่งได้จากมือ6 มื้อนี้เป็นไหมแม่นบ่เออ6 มื้อนี้ได้ฉีดวัคซีนมื้อวันเสาร์6 มื้อนี้ กินน้อยเดียว ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เอาพี่บีพี่กินเร็วแต่เจ้าพ่อฮ้อนสิ เจ้าพ่อฮ้อนกินเจ้ากินเอาหมดเร็วแท้ ข้อยก็กินระวังอยู่เพราะว่า6 มื้อแล้วล่ะเนาะ
จังให้มันได้เต็มที่ก็จังเฮ็ดไหมเฮ็ดคลิปเฮ็ดไหม จำหัวหอมหัวหยังกิน
คลิปนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยกดติดตามเด้อมื้ออื่นจักสิเฮ็ดหยังเด้อนี่ นี่ถ่ายไหนบ่
ฟังเบิ่งเจ้าของก่อนนะติ
ฟังเบิ่งก่อน กินกับบ่ทันนี่เต็มร้อยเพราะว่าฉีดวัคซีนมาแล้ว ก็บ่ทันกล้าปานใด มื้ออื่นสิครบ7 มื้อ มันฉีด นั่นนี่แหละโบก็ได้